วังแดดล่มลมตกแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทีมงานโคศกเราเริ่มหลงทิศแล้วครับนี่
อันที่แรกเว้ากันแม่ทันล่องเข้าไปอยู่ฝั่งตะเวนตกมันตกทางพุ่นปะนะเอาเรือครับเรือทั้งสองลำตอนนี้เข้าเทียบทุ่นแล้วหงเหินฟ้ากับนครเทวีเรือพี่เรือน้องเรือสองลำใช้บริการของช่างอินทรีย์ ชวริตชัยอินพี่น้องจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับเป็นคนตกแต่งทำเรือมาดูซิว่าท่านสทประสงค์เสียงทองกับท่านอาจารย์วิทูลสุภาพไผ่สิบเอ็ดไผ่กับเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นครเทวีนั้นใช้ฝีพายจากกองพลทหารราบที่6กองพันทหารราบที่1รักษาพระองค์
โอ้มากไกล
ส่วนเรือหงเหินฟ้านั้นใช้ฝีพายที่ไปกินข้าวอยู่บ้านกำนันนกตำบลตากั้งจังหวัดนครปฐม
โอ้
อันนี้ผมพูดเล่นนะอย่าบันทึกนะนี่ ปอบอกว่าเดี๋ยวก็โดนขังอีกสัก3 วันอะไรจะขนาดไหนหนาเขาบอกว่ารักดอกจึงหยอกใสไม่รักแล้วจะไหนจะหัวซาหยอกเล่นนักการดาอย่าหัวซาบนปากบอล
เอาเลยครับเรือทั้งสองลำตอนนี้นิ่งแล้ว ระยะทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือ
แต่ตอนนี้ท่านนายอำเภอคงคายังไม่โผล่เลยครับ
โอ้ยจะให้เล่ามาตัวเล็กตัวเล่า <laughs> ไปพ่อใส่กับพ่อท่าสูนี่ล่ะพนันเล่าว่า
โอ้ขอบคุณท่านนายกกับทีมงานครับเอาขอเสียงพี่น้องปรบมือให้กำลังใจท่านนายกกับท่านรองทีมงานคณะปีหน้าถ้วยพระราชทานเกิดแน่นอนแต่พวกผมจะได้มาหรือไม่อันนี้เป็นอีกเรื่องนะครับ
อันชี้รถก็มาเมื่อเช้าทางน้อยน้อยถามพ่อใหญ่อันหนึ่งบ้านพ่อใหญ่ทางไปสนามเรียกไปทางไหนปะนะมากับคือทางศอกหลีกเอาไปมาแท้ๆเจ้าของหลงทางกับบ่าวา เอาแล้วนี่ชิงลำดับที่1และที่2นะจ๊ะจะบอกให้ โอ้
มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็บอกมาไม่หลีไม่รอไม่ขอจะใช้จะไปจะมาจะใช้อยู่ใจก็มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่บนปีกี่กันมาเป็นจ้าระบัดครับนี่เรือคู่ชิงลำดับที่1ที่2ประเภทถ้วยขอนะจ๊ะจะบอกให้มาดูสิว่าเรือนี้ลงน้ำแดงในน้ำของนครเทวีนครเทวีพิรุธจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เธอเจอใครไม่เจอนั้นไปเจอกับบ้านเดียวกันนั่นหรือคือหงฟ้าหงฟ้าหงเหินฟ้าเอาเลยเว้ยลงน้ำสีน้ำเงินเริ่มเปิดผายหงายมือใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มบัดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มบัดเริ่มซัดกันมาแบบหนูเนียหนูเนียหนูเนียกันละจ้า
เอาละครับใกล้เข้าไปนี่ชิดเข้ามาอีกหน่อยสวรรค์น้อยๆไหวในท่าตุมท่าตุมสุรินทร์บอกกับสุรินทร์ทั้งคู่นครเทวีกับหงฟ้าหงเงินฟ้าใครจะอยู่ใครจะไปถูกกี่ตูตีเบียดกันมาเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำแต่ไม่เคยยอมไว้นครเทวีก็ไม่ยอมหงเงินฟ้าก็ไม่ยอมคู่กี่ตูตีใส่กันมาเปิดภายไงงูซึ่งมันแบบจ้าระหว่าง ครับท่านผู้ชมตอนนี้ดูผู้ตลบกบแม่น้ำเลือดพาโมดินออกมาระหว่างนครเทวีนครเทวีกับหงเงินฟ้าคู่ขี้สูสีแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้ดูเขาบอกได้ว่าหงเหินฟ้าพยายามจะฉีกตัวหนีออกมาแล้วแต่นี่เป็นตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่านครเทวีพยายามไล่ตะขบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกละไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยนครเทวีบี้แล้วนครเทวีบี้แล้วหงเหินฟ้าพยายามฉีกตัวหนีมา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 หงเหินฟ้าเริ่มหนีแล้วหงเหินฟ้าเริ่มหนีแล้วนครเทวีบี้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 มาบี้มาจะไปไหนจะไปไหนหงเหินฟ้านครเทวีและสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอา ดูอีกสักเม็ดนะครับว่ายังไง
เอาแล้ว
นคร
มันเปลี่ยนจังเสียแหละแข่งเรือมาลำหนึ่งเขาแห้งแห้งโอ้โห
ไอ้คันลำนั้นเนาะ
ต้องดูที่กล้องแล้วครับ
เดียวกันกับไอ้ลำนั้นอ่ะ ใช่ไอ้
ชักธงขึ้นเลยครับชักธงขึ้นเลย
ลำที่มันเป็นตันนะเนาะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือชิงลำดับที่2ประเภทถ้วยขอระหว่างหงเงินฟ้าน้ำเงินกับนครเทวีแดง กรรมการร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครั
เฮียบ้านใครเฮียบ้านเขา
บ
พูดนะ เรียกลบครับวันนี้ งานแข่งเรือเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านผู้กำกับสืบสวนจากสภ.เกษตรวิสัยครับทดลองปรากฏตัวให้พี่น้องได้ชมหน่อยครับขอเสียงปรบมือครับ ทะล่องมาบ้าบ้าซื้อได้เสียเอาผมไปขังพร้อมแล้วก็จะให้ปอจารึกเป็นคนไปประกัน
ระหว่างหงฟ้ามหาราชกับเทพศักดิ์สิทธิ์ บอกว่าม้วนเดียวจบคุยกันลงตัว หงฟ้ามหาราช รูน้ำแดงเทพศักดิ์สิทธิ์รูน้ำเงินครับท่านผู้ชม